สวัสดีผู้ที่สนใจ สี่ จี Router ใส่ซิมได้ทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาตอบ สองคำถามนะครับหนึ่งก็คือถ้าเราซื้อสาย SMA มา คือต่อให้มันยาวขึ้นนะครับ เราเตอร์อยู่ในบ้าน และเอาเสาอากาศไว้นอกบ้านเนี่ย จะรับ สี่ จี ได้แรงขึ้นหรือเปล่า บอกไว้ก่อนว่านี่ part หนึ่งนะครับ และรวมถึงถ้าเกิดว่าเราต่อ LAN ล่ะ แล้วมาใช้กับสมาร์ทโฟนนะครับ หรืออุปกรณ์ที่เป็นแบบ ยู เอส บี-C แบบเนี้ย ตัวแปลงแบบนี้นะครับ จะทำให้มันแรงขึ้นไหม เร็วกว่า Wi-Fi หรือเปล่า <laughs> น่าสนใจนะครับ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวคลิปนี้เราไปลองให้ดูพร้อมกันครับ ส่วนใครที่นั่งซื้อนะครับ ไม่ว่าอุปกรณ์ต่างๆในนี้ เร้าเตอร์ใส่ซิมเทพ ซิมเทพต่างๆ คุณสามารถสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปได้กับ LAZADA เลยนะครับ เก้าเดือนเก้านี้มีโปรโมชั่นพิเศษมากมาย ลองกดดูกดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ผมพัทจาก 3PAT Review ครับ นี่คือ สี่ จี Router ใส่ซิมได้ในรุ่นที่ผมแนะนำบ่อยที่สุดครับ คือ TP-Link MR หกร้อย ครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นมาตรฐานระดับ เอ ซี หนึ่งพันสองร้อย ในการกระจาย Wi-Fi ออกมา และการรับ สี่ จี เนี่ยเป็นแบบ สอง ซี เอ ด้วยนะครับ นั่นแปลว่ามันจะเสถียรกว่า และมีโอกาสที่มันจะแรงมากกว่าครับ ทีนี้คำถามก็คือบางคนบอกว่าพี่ครับ ผมเนี่ยอยู่ในบ้านมันไกลนะครับ สัญญาณ สี่ จี อาจจะมาแค่สัก สองพันหนึ่ง อย่างเงี้ย ซึ่งมันสั้นอ่ะทำให้รับ สี่ จี ในบ้านไม่ได้ แต่นอกบ้านรับได้นะครับ ผมไปเห็นสายตัวนี้มานะครับ สายตัวนี้เนี่ยคือ SMA นะครับ ที่ขายในเน็ตทั่วไป ถามว่าต่อแล้วมันใช้งานได้ดีขึ้นไหมนะฮะ เราทดสอบไปดูแล้วกับ part หนึ่งนะฮะ เราถอดเสาออกมานะครับ และเราก็เอาด้านที่เป็นเกลียวในนะครับ หมุนเข้าไป มันหมุนได้นะครับ นี่เห็นไหมหมุนได้ แต่ว่าฝั่งด้านเนี่ยครับ ที่เป็นเกลียวนอกเนี่ย เสานี้เนี่ยก็เป็นเกลียวในเหมือนกันนะครับ มันน่าจะใส่เข้าไปได้ แต่มันไม่ได้ครับท่านผู้ชมฮะ เออ งงละสิ มีคนถามว่าซื้อผิดหรือเปล่า จริงๆเนี่ยจะใช้คำนั้นก็ดูเกินเหตุไปนิดนึงนะครับ เพราะแบบนี้ครับ เจ้าสาย SMA ที่ขายในเน็ตทั่วไปเนี่ยเป็นสายสำหรับเสาของเราเตอร์ Wi-Fi ปกตินะครับ ในเสา Wi-Fi ปกติเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น ห้าจุดแปด จี หรือ สองจุดสี่ จี นะครับ อย่างตัวนี้คือ D-Link นะฮะ รุ่นบุกเบิกเว็บเราเลยนะฮะ มันจะสามารถที่จะใส่ด้วยกันได้ครับ แบบนี้เลย เห็นปะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ดังนั้นสายแบบนี้เนี่ยมันเหมาะกับการใช้กับเสา Wi-Fi ทั่วไปนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนเข็มออกมา แล้วฝั่งของเสาเนี่ยก็จะเป็นรูที่ให้เข็มสอดเข้าไปได้นะครับ พอดีกันเป๊ะเลย แล้วแบบนี้ต้องสั่งอย่างไรฮะ เอาแบบนี้ครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเรามีลิงก์อัปเดตจาก LAZADA มานะครับ เราจะบอกทุกคนเลย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยที่เป็นเกลียวนอกนะครับ มันจะต้องเป็นเหมือนหลุมเข็มลงไป จึงจะสามารถใช้งานด้วยกันได้นั่นเองฮะ ได้สายใหม่มาเนี่ยเราตอบใน part สองนะครับ ต่อไปแล้วถ้าเกิดว่าเราซื้อตัวของ หันหน้าลูกอย่าหันก้นไป ต่อมาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราซื้อตัวของตัวแปลงนะครับที่เป็นแบบ ยู เอส บี-C และด้านหนึ่งเนี่ยเป็นพอร์ต LAN นะครับ จะเป็นกิกะบิต LAN ก็ได้นะครับ หรือเป็น LAN ร้อยเมกก็ได้ มันจะทำให้เร็วแรงขึ้นหรือเปล่านะฮะ ก่อนอื่นก็ตัวยุ่งลงไปก่อนนะครับ บ๊ายบายก่อนลูก แฟนคลับหนูเยอะแล้วลูกนะ โอ้ไปลูกไป ผมลองให้ทุกคนดูแล้วนะครับ จากการทดสอบเรานะครับ เราทดสอบกับ Xiaomi สิบสอง Pro นะครับ แล้วก็ MacBook Pro เอ็ม วัน นะครับ ถ้าคุณคิดที่เรื่องของอินเทอร์เน็ตที่เป็น N สองจุดสี่ ก่อนนะครับ อาจจะมีค่า ping ที่ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ speed ที่ได้เนี่ยอาจจะไม่เต็มที่เท่าไหร่ ส่วนถ้าเป็นคลื่นที่เป็น เอ ซี ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับ เราจะได้รับสูงสุดที่ แปดร้อยหกสิบหก เมกะบิต per sec ครับ จากการรับจาก Xiaomi สิบสอง Pro ตัวนี้เนี่ย อันนี้ speed test นะครับ ย้ำอีกทีหนึ่ง เราจะได้ความเร็วไปเรียกว่าเป็นร้อยนะครับ ย้ำอีกทีนึงนะครับว่านี่คือความเร็วของ สี่จี ที่ใส่ไปในเราเตอร์ตัวนี้นะครับ มันจะได้ max max ประมาณนี้แหละร้อย ร้อยต้นๆเต็มที่นะครับ และจากการทดสอบอยู่ในค่า ping อยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า โดยประมาณนั่นเองครับ ในขั้นต่อไปนะครับ เราจะใช้ตัวของ ยู เอส บี ซี ตัวนี้นะครับ เสียบเข้ากับสมาร์ทโฟนนะครับ Xiaomi สิบสอง Pro ตัวนี้ ซึ่งเมื่อเสียบแล้วเนี่ยคุณจะเห็นถึงโลโก้นะครับ เป็นไอคอนที่เป็นรูปเหมือนลูกศรชี้ไปชี้มาเนี่ย แสดงว่าตัวนี้เนี่ยคือมีการเชื่อมต่อที่เป็น Ethernet LAN เรียบร้อยแล้วนะครับ และทดสอบ speed test ดูครับ speed ที่ออกมาได้เนี่ยก็เรียกว่าอยู่ขั้นๆเดิมนั่นแหละครับ คือผมว่าด้วยความเร็วในการเชื่อมต่อทั้งคู่เนี่ยมีความเร็วที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันแล้วนะครับ แต่สังเกตว่าค่า ping เนี่ยการเสียบสายแบบนี้เนี่ยมันจะลดน้อยมากกว่านะครับ อยู่ที่ประมาณแค่ ยี่สิบ millisec เท่านั้น ต่อไปหลายคนอาจจะถามว่าแล้วแบบนี้เนี่ยมันทำให้การใช้งานปกติลื่นขึ้นไหมครับพี่ เล่นเกมเป็นอย่างไร ปัด feed TikTok เป็นอย่างไร ความเร็วในการใช้งานปกติทั่วไปเนี่ยก็เหมือนกัน มันก็ลื่นไหลอย่างไร มันก็ลื่นไหลอย่างนั้น รอโหลดช่วงไหนนะครับ ก็รอโหลดช่วงนั้น นี่คือซิม ยี่สิบ เมก Unlimited นะครับ การใช้งานจริงจะได้ ยี่สิบ เมกนะ จะไม่ได้เป็นแบบ ร้อย เมกอย่างที่คุณ speed test กันนะครับ อันนั้นคือเขาปล่อยให้คุณแบบเห็นตัวเลขสวยๆกันไป และการเล่นเกมเนี่ย จากที่ลองดูนะครับ ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ ยี่สิบ millisec กับ สามสิบ millisec นิดนึง ถ้าคุณเป็นโปรแกรมเมอร์ มันก็เห็นผลแล้วครับและต่อไปนะครับ เราไปทดสอบกับ MacBook Pro เอ็ม วัน นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยถือว่าความแรงของตัวเครื่องใช้ได้อยู่แล้วนะครับ จากการทดสอบดูไม่ว่าคุณจะเข้าเว็บต่างๆนะครับ โหลดต่างๆ รวดเร็วดี ไม่มีปัญหาเลย บอกแล้วครับว่าซิม ยี่สิบ เมกขึ้นไปเนี่ยเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ เข้าเว็บใหญ่ๆนะครับ โหลด scroll เร็วๆ เฮ้ย ใช้งานได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณซีเรียสเรื่องของการดู YouTube ระดับ โฟร์ เค นะครับ ผมมองว่ามันอาจจะมีการรอโหลดอยู่ หรือว่าต้องรอ buffer นานๆ และคลิปไม่ยาวครับ ถ้าเราดูวิดีโอแค่ Full เอช ดี นะครับ หรือแม้กระทั่ง หนึ่งพันสี่สิบสี่ พี เนี่ย ผมบอกกันเลยนะครับว่ามันสามารถดูอย่างลื่นไหลครับ และคุณสามารถดูความเร็วในการใช้งานจริงของซิม ยี่สิบ เมกนี้ได้นะครับ อย่างตรงนี้เนี่ยที่ขึ้นมาใน Network Monitor นะครับ เราจะเห็นเลยว่าความเร็วในการดาวน์โหลดจริงเนี่ยได้ประมาณสัก สอง สองจุดห้า เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับ ซึ่งแปลงแล้วก็ประมาณ ยี่สิบ เมกะบิตต่อวินาทีนั่นแหละ ผมแถมให้นิดนึงครับ คุณรู้ไหมครับว่าใน TP-Link MR หกร้อย เนี่ยสามารถที่จะเลือก band ได้ด้วยครับทุกคน ตัวเราเตอร์มันจะรองรับ สอง ซี เอ ถูกไหมครับ แต่มันอาจจะไม่ได้บอกคุณว่าตอนนี้เนี่ยจับในคลื่นไหนย่านไหน แปดร้อยห้าสิบ เก้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อย สองพันหนึ่ง สามารถกดจาก Auto เป็น manual ได้ครับ และเราสามารถติ๊กเลือกได้เลยนะครับว่าจะให้เขาจับคลื่นตัวไหนบ้างนะครับ บางคนอาจจะอยากให้จับแค่ แปดร้อยห้าสิบ เก้าร้อย นะครับ พอรู้สึกว่าคลื่นนี้นะครับมันไกลนะครับ มันน่าจะทะลุทะลวงมาถึงบ้านเราได้ดีเนี่ย ถ้าเป็นแบบ เอ็ม อาร์ หกร้อย ตัวนี้นะครับ คุณก็สามารถที่จะติ๊กหลายตัวได้เลยครับ เพราะเป็น สอง ซี เอ คือจับได้ สองคลื่นนั่นเอง ถ้ามีให้จับนะครับ ต้องใช้คำนี้ ลอง manual เองอาจจะเร็วสู้ auto ไม่ได้ก็เป็นได้ครับ ใครลองแล้วเป็นอย่างไรเนี่ย ลองคอมเมนต์บอกผมนิดนึงนะครับ อ้อใช่ แล้วก็รุ่นที่เป็น TP-Link MR หนึ่งร้อย เนี่ย วันนี้เราไม่มีอยู่กับตัวนะครับ ถ้าใครมีอยู่กับตัว ลองทดสอบให้ดูหน่อยครับว่ามันสามารถที่จะเลือกย่าน band ตรงนี้เนี่ยได้เหมือนกับตัว เอ็ม อาร์ หกร้อย หรือเปล่า และสุดท้ายครับคือการทดสอบกับเน็ตบ้านไฟเบอร์ปกติครับว่าปกติแล้วเรารับ Wi-Fi ผ่านสมาร์ทโฟนใช่ไหมทีนี้เนี่ยเราจะไม่ใช้ Wi-Fi ใช้ LAN แทน จากอินเทอร์เน็ตผมที่ทดสอบตรงนี้นะครับ Wi-Fi เนี่ยวิ่งมาระดับแบบ เจ็ดร้อย แปดร้อย ทั้งอัพโหลดและดาวน์โหลดเลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ตัวสาย ยู เอส บี C ตัวนี้เนี่ยเห็นไหมครับว่าค่า ping ก็เรียกว่าไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่ครับ แต่ว่า speed ที่ออกมาได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สามร้อยยี่สิบ เต็มที่นะครับแค่นั้นเอง เหตุผลก็คือว่ามันมีข้อจำกัดนะครับ คือ speed ของตัวสาย ยู เอส บี C ตัวนี้เนี่ยมันทำได้เท่านั้นครับ จึงได้ความเร็วเท่านี้ ดังนั้นถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ไกลจนเกินไปนะครับ ผมแนะนำว่าให้คุณใช้งานผ่าน Wi-Fi เนี่ยจะเป็นความสะดวกที่สุดสำหรับสมาร์ทโฟนต่างๆของคุณนั่นเองครับ อย่างไรคลิปนี้นะฮะก็น่าจะตอบคำถามไปที่เรียบร้อยในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ใครสนใจนะครับสามารถสั่งซื้อกับ LAZADA ได้นะครับ เก้าเดือนเก้านี้มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับกับผมพัท 3PAT Review ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ คอมเมนต์ถามได้หรือ inbox มาถามได้นะครับ อาจจะตอบช้าหน่อยแต่เราตอบแน่นอนฮะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบายทำไมต้องกวนตอนรีวิวด้วยลูกบอกหน่อยได้ไหมตอนอื่นก็ไม่โดดขึ้นมาหืมหืมแบลหน่อย บ๊ายบายหน่อยเร็วบ๊ายบายคนดูหน่อยบ๊ายบาย มองกล้อง มองกล้อง บ๊ายบาย ฮะ จุ๊บหน่อย บ๊ายบาย บ๊ายบาย หน้าแม่งไม่สู้โลกเลย